วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเลือกใส่รองเท้าที่ใส่แล้วขาของเราจะดูเรียวยาวแน่นอน เดี๋ยวขอรองเท้าด้วยนะคะ อุ้ยขอปุ๊บมาปั๊บเลย อันนี้รองเท้าของอะไรเหรอคะ
รองเท้าของรีเวียค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะใช้รองเท้าของรีเวียเนี่ยในการบอก 3 วิธีการเลือกใส่รองเท้าของเราค่ะ มาเริ่มที่วิธีแรกกันเลยค่ะ 1. เราควรเลือกรองเท้าสีอ่อนแบบนี้เลย การเลือกสีรองเท้าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะรองเท้าสีอ่อน เช่นสีขาว สีนูด สีชมพูอ่อน หรือสีรองเท้าที่มีเฉดใกล้เคียงกับผิว มีส่วนในการช่วยอำพรางให้ขาของเราเรียวยาวขึ้นได้ค่ะ เพราะรองเท้าสีที่ใกล้เคียงกับผิวเรา มีส่วนในการช่วยหลอกสายตา จากบริเวณขาไปจนถึงบริเวณเท้า ทำให้เหมือนช่วงขาไปถึงเท้านั้นยาวขึ้น ดังนั้นการเลือกรองเท้าโทนสีอ่อนแบบนี้จะทำให้ขาของเราดูเรียวยาวขึ้นแน่นอนค่ะ อย่างอันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นรีเวียรุ่น U ค่ะ ราคา 189 บาท มาที่วิธีต่อไปกันเลย แนะนำว่าให้เลือกรองเท้าแบบไม่มีสายรัดข้อเท้าแบบคู่นี้นะคะ รองเท้าแบบไม่มีสายรัดข้อเท้า เป็นรองเท้าที่ใส่สบายและไม่อึดอัดสำหรับสาวๆค่ะ สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือการใส่รองเท้าแบบไม่มีสายรัดข้อเท้า นอกจากจะใส่สบายแล้ว เวลาที่ปล่อยให้ช่วงข้อเท้าโล่งๆ จะช่วยอำพรางขาให้ดูเรียวยาวขึ้น เพราะเราปล่อยข้อเท้าให้เป็นอิสระค่ะ และถ้าใครชอบรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นวาวาค่ะ ราคา 199 บาท ต่อมาเราควรเลือกรองเท้าแบบเปิดหน้าแบบนี้ค่ะ รองเท้าเปิดหน้าก็เป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่ใส่แล้วสบายค่ะ เนื่องจากรองเท้าที่เปิดด้านหน้า จะเป็นการหลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าที่มิดชิด เพราะถ้ายิ่งมิดชิดก็จะยิ่งทำให้ดูตันเข้าไปอีก ดังนั้นพอเราเน้นเนื้อหน้าเท้าเยอะๆ ก็จะช่วยอำพรางให้ต้นขาและน่องของเราดูเล็กลงได้ค่ะ และถ้าใครชอบคู่นี้นะคะ นี่คือรองเท้ารุ่น Mix ค่ะ ราคา 199 บาท อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปทำตามวิธีที่เราบอกกันไปดู รับรองเลยว่าขาจะดูเรียวยาวขึ้นแน่นอน และถ้าเกิดว่าใครอยากได้รองเท้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตามไปได้เลยที่ IG ของร้านรีเวีย เราแปะพิกัดไว้ให้ในแคปชั่นแล้วค่ะ วันนี้ชอบช้อปไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย